สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ก๊อฟ Specialist Car Audio ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณเก่งครับ
วันนี้เราสองคนนะครับมี system ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งได้ทำการติดตั้งไปแล้วใน BYD SEAL ข้างหลังเรานี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเรามี2โปรเจกต์ที่เราจะต้องมาคุยให้ฟังกันหนึ่งในนั้นก็คือลำโพงที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลีนะครับและ
ครับ อิตาลีครับ ครับ
King นะครับ King of DSP นั่นคือ
ครับ
ZAPCO จากประเทศอเมริกานะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดูกันทีละ
อเมริกาครับ
step เลยแล้วกันนะพี่ก๊อฟนะเอามาเลย
ครับ โอเคครับในส่วนแรกนะครับก็คือต้องบอกก่อนนะครับ BYD SEAL นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับคันนี้นะครับจะมีลำโพงทั้งหมดเนี่ย12ตำแหน่งครับจะเป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้า
ครับ
นะครับแยกชิ้นคู่หลังยังไม่พอนะครับมี center กลางด้วย
ครับผม
แล้วก็มีบูฟเฟอร์ข้างหลังอีก
โอ้โหใครจะไปคิด
คือ 12โอ้โห
ว่าลำโพงจะเยอะขนาดนี้ในรถไฟฟ้า
ใช่ เยอะแล้วมี surround อีกคู่หนึ่งเยอะมากครับแล้วคันนี้มี power amp มาด้วย
ครับ
ของเดิมนะ
ของเดิมมีอยู่แล้วใช่ไหม
ของเดิมมีอยู่แล้วใช่ครับ
นะ
แล้วก็ลำโพงเดิมของรถเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Dynau Audio
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ให้มาดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราต้องการที่จะมาเพิ่มการเขาเรียกว่าพลัง
ก็ดีครับดีใช่ครับใช่ครับ ครับ พลังเสียงมิติเสียง
มิติของเสียงด้วยนะครับแล้วลำโพงที่เราเลือกใช้นี่คือ
ใช่ครับ
ESB จากประเทศ
อิตาลีครับ
อิตาลีนะครับทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้
โอ้โหบอกได้เลยว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่ ซีรีส์ 5,000 แล้วกัน
5,000 นะครับ
เป็นลำโพงที่ดีที่สุด
ครับ
ของอิตาลีเลยนะครับ
ครับผม
เป็นลำโพง ESB นะครับรุ่น 5.6K2
ครับผม
ผมจึงเลือกใช้เป็นแยกชิ้นคู่หน้า
ครับผม
และก็คู่หลังด้วย
ครับผม
ยังไม่พอ center กลางด้วยครับ 3 จุดนิ้วครึ่ง
ด้วยนะครับ ครับซึ่งลำโพง ESB เนี่ยนะเขามีซีรีส์อยู่เนี่ยทั้งหมดนะครับตั้งแต่ 1,000 จนถึง 9,000 ก็มีทั้งหมด 8 รุ่นแต่วันนี้พี่ก๊อฟเนี่ยเลือกใช้ในซีรีส์
ครับ
5,000 นะครับ
5,000 เท่านั้นเอง
เน้นอีกนิดนึงนะครับลำโพงจาก
ครับ
ESB นี่นะครับเพิ่งจะได้รางวัลจาก ESA มาในปี 2024 ก็คือสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมนะครับ
ใช่ครับ
Specialist Car Audio ถึงเลือกลำโพงซีรีส์นี้มาติดตั้งใน BYD SEAL นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับก็เมื่อกี้เราไล่ไปถึงลำโพงเขาเรียกว่าลำโพงหลัก
ลำโพงหลัก
นะครับในประตูหน้า
และประตูหลัง
และประตูหลังด้วยเพราะว่าลำโพงของเขาเนี่ยเป็นแยกชิ้นซึ่งเขามีรูของ Twitter อยู่แล้ว
ใช่ครับ รู tweeter แล้วก็บูฟเฟอร์
ใช่ครับ
ลงช่องเดิมทั้งหมด
ช่องเดิมทั้งหมดซึ่ง Specialist Car Audio นะครับจะให้ความสำคัญในเรื่องของการรื้อนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากให้รื้อรถถูกไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเพราะว่าการเขาเรียกว่าถ้าเกิดลำโพงที่ดีออกแบบมาเนี่ยมันจะต้อง 1 ง่ายต่อการติดตั้ง 2 เสียงต้องดีมากๆถูกไหมครับแต่ว่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
center พี่มี trick เล็กน้อย
center กลางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคล้ายๆว่าเรียบ
แบนไปเลยแบนไปเลย
บนคอนโซลแล้วกัน แบนไปเลยนะครับ ด้วยที่ Specialist เนี่ยคือ ไม่เหมือนใครแล้วกันนะครับต้องเป็นงาน custom build นิดนึง
ครับผม
แล้วทีนี้เราจะใช้ลำโพง center กลางเนี่ยโผล่ขึ้นมาหน้าดอกนะครับให้ประมาณ 45 องศาเป็นงาน
ก็คือทำมุมมาหน่อย
custom build นะครับเพื่อมิติเสียงที่ดีมากขึ้น
นะครับ ใช่แล้วนอกจากนั้นนะพี่ก๊อฟยังเล่นสีสันให้กับพวกเราอีกด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นหน้ากากที่เป็นแบบแม่เหล็กนะเพื่อนๆสามารถเลือกสีได้
เลือกสีได้ครับ
นะก็คือเดี๋ยวเราเปิดเอาออกเอาเข้าให้ดูนะเป็นแบบระบบ magnetic ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตร
ได้เลย
cool นะครับอันนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ
ครับ ครับใช่ครับ
เลยของ Specialist นะเพราะว่าชื่อ Specialist ก็ต้อง Specialist จริงๆเรามาพูดถึงกำลังของ
ถูกต้องครับ
Subwoofer กันบ้างดีกว่า
ซับบูเฟอร์นะครับจะเป็น sub ของ ESB เช่นเดียวกันนะครับ
ESB เหมือนกันนะครับ
เป็น sub ขนาด 8 นิ้วซึ่งมี
ครับ
power amp มาในตัว
ครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าให้พลังเบสที่ลึกมากๆนะครับเพราะว่า sub เดิมเนี่ยพลังเบสยังไม่เท่าไหร่
ครับ
นะครับไม่จัดจ้านเอาไว้ง่ายตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลเช่นเดียวกันครับ
ครับผม เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เลยเลือกมาเป็น
ครับผม
ESB เป็นซับวูเฟอร์ที่มี power ในตัวนะแล้วก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณท้ายรถเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่อยากเสียพื้นที่
ครับ ท้ายรถเลยใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมเราก็แหมเรามีรถมาโอ้โหบางคนแบบว่าทำซ้ายขวาหน้าหลังเต็มหมดบรรทุกของก็ไม่ได้ใช้ชีวิตก็ยากขึ้นใช่ไหมครับแต่นี่เสียงดีด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบปกติด้วย
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องครับครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องยกเขาเรียกว่าข้อดีให้กับการติดตั้งของ Specialist Car Audio นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าลำโพงจาก
ใช่ ครับ
ESB นะครับลำโพงที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลีนะครับถูกติดตั้งในรถคันนี้
ครับผม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลรถที่มีลำโพงมากถึงกี่ตำแหน่งนะพี่
12
12 ตำแหน่งแบบนี้การที่เราจะให้เสียงทั้งหมดเนี่ยมีความละมุนนะครับมีความเป็นก้อนเขาเรียกว่าอะไรนะ
มวลมิติ
มวลมิติ
มิติเสียง
ที่เข้ากันเพราะว่าอย่างพี่ก๊อฟเนี่ยเลือกใช้ลำโพงในซีรีส์เดียวกันละ
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นเสียงมันก็จะไม่โดดไปแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับกระโดดข้ามไม่ใช่ว่าข้างหน้าซีรีส์ข้างหลังซีรีส์หนึ่งบางทีมันยากกับการปรับจูนเนาะ
กระโดด ครับ ครับ
อันนี้ การที่เราจะเอา DSP สักตัวหรือ Power สักตัวเนี่ยพี่ก๊อฟเลือกใช้อะไรครับ
โอ้โหต้องเลือกตัวท็อปสูงสุดครับ
ครับผม
เพราะลงใน BYD SEAL น้อยหน้าไม่ได้
ครับ ครับผม
ตัวนี้จะเป็น MDSP 16 Channel ของ ZAPCO ครับ
16 Channel จาก ZAPCO นะครับ
ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะ
ตัวท็อปที่สุดเลยนะครับ
ตัวท็อปเลยครับ
นะก็ให้จำนวน Channel มาเขาเรียกว่าพอเพียงกับการที่จะรวบรวม Signal ของลำโพงทั้งหมดเพื่อมาปรับจูนในDSP
ใช่ครับ
ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ
ใช่ครับ
ฝากไว้นิดนึงนะครับ ZAPCO เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งครบรอบ 50 ปีปีนี้สดๆ
ครับ
ร้อนๆ เลยนะครับ และบริษัท ZAPCO นะครับบอกได้เลยว่าเขามีเรื่องของ know how ในเรื่องของ DSP และ Power มาก เพราะบริษัทนี้ไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลย นอกจาก DSP แล้วก็ Power Amp เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ถูกไหมพี่
ใช่ครับครับผม
สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟแห่ง Specialist Car Audio มาก ๆ นะครับ ที่แนะนำสินค้าดี ๆ แบบนี้ให้พวกเรารู้จักกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อน ๆ ถ้าต้องการลำโพงที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลี ESB ครับ แต่ถ้าต้องการ DSP Power Amplify จาก ZAPCO สามารถติดต่อมาได้ที่ Specialist Car Audio นะครับ หรือว่าตัวแทนจัดจำหน่ายของบริษัท ZonicVision ทุกสาขาเลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆลำโพง ESB ลำโพงที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลี
และถ้าเพื่อนๆสนใจคิดจะติด DSP คิดถึง ZAPCO
ก็ขอฝากร้าน Specialist Cardio ด้วยนะครับ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราระหว่างรามอินทรา30 กับ 28 สำหรับเบอร์โทร 063 498 6168 ผมก๊อฟ Specialist Cardio ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ